อันหนึ่งที่พระเป็นกันเยอะคือหนึ่งพระไม่ใช่นักบริหาร พอไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทองเยอะๆเนี่ยไม่รู้จักวิธีการจัดการแล้วพอพระดังอันนี้หนูอยากฝากไว้นะคะพระหลายๆรูปที่ไม่ว่าท่านจะมีชื่อเสียงหรือมีเริ่มมีโยมเข้ามาหาเยอะมีปัจจัยเนาะท่านระวังฆราวาสให้ดี
อ่า อ่า
เพราะคนที่จะเข้ามาหาท่านเนี่ยตอนที่ท่านมีชื่อเสียงหรือตอนที่ท่านมีปัจจัยเงินทองเยอะๆ เขาอาจจะมาเป็นกาฝากก็ได้นี่หนูไม่ได้โทษฆราวาสนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเริ่มเป็นพระดังคนนี้ก็เริ่มเข้าหาเริ่มมาตีสนิทฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วสุดท้ายแล้วก็ชักจูงท่านไปทำอะไรในเรื่องที่ไม่ควรทำชวนท่านไปลงทุนบ้างอะไรบ้างซื้ออสังหาบ้างซื้อฮอบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าพระผู้ใหญ่มันจำเป็นต้องมีเงินเยอะมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ ที่จริงไม่ได้จำเป็นหรอกเพียงแต่ว่าด้วย ภาพความเป็นคนพุทธเราอ่ะเราจะมีความคิดอันหนึ่งก็คือพระยิ่งอยู่นาน ยิ่งพรรษาเยอะๆเวลาไปทำบุญด้วยเนี่ยเราก็จะยิ่งได้บุญเยอะ ยิ่งแบบแล้วยิ่งถ้าเป็นพระทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากทำบุญเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยท่านเสียสละทำบุญแต่ถามว่าอย่างเคสวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยคนทำบุญ100 คนมีคนเคยไปวัดพระบาทน้ำพุสักกี่คน เคยไปเยี่ยมถึงที่สักกี่คนน้อยมาก